ไปกันต่อนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนเรอัลโซเซียดาดค่ำคืนนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ใครอยากเคี้ยวแบบนี้อยากได้แนวทางอื่นๆเพิ่มเติมอย่างนี้ ปัดขวาไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ใต้โปรไฟล์นะครับ คาดว่าเรอัลมาดริดค่ำคืนนี้จะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ กองหน้าตัวเป้าเป็นคริยันเอ็มบัปเป้นะครับ ยืนปักหลัก กองกลางตัวรุกเป็นอาร์ดากุนแลนะครับ ปีกซ้ายเป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ปีกขวาเป็นมาสตัสตูโอโนนะครับ กองกลางตัวรับ สอง ตัวนะครับนำทัพโดยเฟเดริโกบาลเบเดนะครับ ต่อด้วยชูอแมนดี้นะครับ เซนเตอร์แบ็กสองคนนะครับ เอแดนมิเลเตาจับคู่กับดีนเฮลเซนนะครับ แบ็กซ้ายเป็นอาวาโลกาเลลัสนะครับ แบ็กขวาเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเป็นทีเบอร์กูตัวนะครับ เรอัลมาดริดแชมป์ยุโรป สิบห้า สมัย เปิดเพดานมาที่ หนึ่ง นะครับ น่าจะบุกชนะเรอัลโซเซียดาดไม่ยากเย็นนะครับ วันนี้ขอ all in ไปที่เรอัลมาดริด